มื้อนี้ได้ของขวัญจากหนุ่มไทยพี่น้อง
สบายดี
สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็ได้ของขวัญวันเกิดจากหนุ่มไทยพี่น้องนี่กล่องบักใหญ่เลย เฮาก็สิเอามาไว้โซหม่องนี้กันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูเนาะ เมนูอร่อยๆเนี่ยก็คือจุ่มเสฉวนสู่ครอบครัวกินพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าอากาศหนาวเนาะแล้วก็ลมเฮาต้องกินแนวร้อนๆอุ่นๆแบบนี้แหละพี่น้องนี่ น้องโตเกียวก็สิมา ทำให้ครอบครัวกิน เสฉวน อันนี้น้องโตเกียวก็ ใส่ ซุปเปอร์ลงไปเนาะพี่น้องซุปเปอร์ตีนไก่ แล้วก็ใส่มะเขือหยวกลงไป แล้วก็ใส่เส้นดำเนาะพี่น้อง อันนี้คือจุ่มเสฉวนเด้อ โดนๆกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง
โชว์น้ำจิ้มหน่อย
นี่ อันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจุ่มเสฉวนของเรา แล้วก็เฮาเอามาเป็นไม้แบบนี้เนาะพี่น้อง จุ่มลงสำบาย ดอกแดกออกเร็วๆ เฮาก็สิเอาอันนี้ลงไปเลยพี่น้องเพื่อเพิ่นสุก มี นมหมู แล้วก็มี สามชั้นพันผักกุ้ยช่ายนี่ แล้วก็มีเห็ดนางรมหลวงนี่ มีเต้าหู้ปลา แล้วก็มีเอ็นไก่นี่พี่น้อง อันนี้คือผักกุ้ยช่ายแหละพี่น้องพันหมูสามชั้นนี่เอาลงไปเลย แบบนี้เลยพี่น้อง วันเกิดปีนี้กินง่ายๆเนาะพี่น้อง เอาเข้ากับบรรยากาศแบบนี้แหละ เพราะว่าอากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ๋ย น้องโตเกียวก็ต้มน้ำอาบคู่มือพี่น้อง หนาวแล้วไม่ไหวไม่ไหว ต้องได้ต้มน้ำอาบเนาะ มื้อนี้กินแบบบ้านๆพี่น้อง ใส่เตาถ่านเตาฟืนนี่ หม้อกำลังพดคักๆเลย ต้มให้เพิ่นสุกๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะ นี่ ลวกให้แม่แล้วพี่น้อง
สบายดี
มาเด้อพี่น้อง มากินวันเกิดน้องโตเกียวเด้อ จุ่มเสฉวนมื้อนี้พี่น้อง จุ่มเสฉวนจ้า บ่าวอ้ายก็ชวนเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ปลูกอ้อยเพิ่นเมื่อยเนาะ
แม่น
ปลูกอ้อยมื้อนี้
ปีนี้คือว่า ขาดไปสองคน สาวซุกกับบ่อาย อือหือควันแท้
เอาเลยเอาเลย โอ้เส้นดำจะเป็นสุกคักเอาบ่แม่เส้นดำ
เป็น แม่เอาบ่แม่ สิตักให้
หนาวแต่ยังบ่ส่ำมื้อนั้น มื้อที่เฮากินอีหยังกับบ่าวอ้ายนะ ข้าวปุ้น น้ำปลาร้านะพี่น้อง
โอ้
ขนมจีนน้ำปลาร้าเฮากินมื้อนั้นหนาวแฮง
ว้าแซ่บจะได้นะ
จนสั่นกับๆๆๆแซ่บ แม่จนนั่งบ่ได้อยู่นอกค่ะ มีมะเขือหยวกนำเด้อพี่น้องนี่
อืม
กินแล้วจังเปิดกล่องเนาะพี่น้อง แล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์จากหนุ่มไทยอีกเนาะนอกจากกล่องเด้อพี่น้องถ้าลุ้นนำกันว่าจะเป็นอะไร
อือหือ
หนุ่มไทยใจเกินร้อยพี่น้องเลย ฝากของขวัญให้น้องโตเกียวด้วย
โตเกียว โตเกียวปีนี้ครบรอบจักปี
ปีนี้ครบรอบ 24 ปีพี่น้อง
สุดยอด
ไม่คิดเลยว่าจะเดินทางมาถึง 24 ปีแล้ว เพราะว่า ตอนนั้นยังรู้สึกว่าตัวเองอายุ 17 ปีอยู่พี่น้อง มาบัดนี้ 24 24 ปีแล้วเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
เคยเว้าเดียวตลอดได้ว่า
แม่น
สักมื้อหนึ่งเฮาสองคนก็ต้องฮอด40
40 ไม่พอนะ ถึง 50 อีกเผลอๆน่ะ
แม่วะ ก่อนแม่จะถึง60แม่ก็ผ่าน59มาก่อนแม่วะ
ตกใจแล้วพี่น้อง อ้าวว่ะ บางเทื่อนะคิดทบทวนนะ เราอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้หั้นนะพี่น้อง โอ้ 24 แล้วพี่น้อง 24 ปี ตกใจอายุว่าว่ะ อายุนี่เดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะว่าซั่นพี่น้อง บ่มีถอยหลัง
แม่นแล้ว
คนเฮาแก่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แบบไม่มีอะไรหยุดวันเวลาได้
อื้อหือ
มาเด้อพี่น้อง กินจุ่มเสฉวนฮ้อนๆนำกัน
เป็นอีกหนึ่ง
เจ๊จะ ขึ้นฉันก็ก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้เอามาแม่ บ่มี
เมนูที่น้องน้อยมักที่สุดเลย
น้องน้อยชอบมากเพิ่มน้ำจิ้มมาอีกแล้วนี่
ชอบ สุดยอด
ไปหาก๋วยเตี๋ยวก่อน
แม่เพิ่นสิไปแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาใหม่แม่เพิ่นว่า
FC อยากหัว แม่เพิ่นนั้น
ได้ของฝากนะ
ได้ ของฝากย่างกายกองไปเลย
ได้ของฝากไปเลย อื้อหือ นอนฮ้อนจะแม่นแซ่บพี่น้อง เพราะว่าอากาศหนาว
เส้นดำหรือว่าเส้นมันต้น
พริกหยวกพี่น้อง
อยากรู้ว่าพี่ๆคนไทยชอบกินเสฉวนเหมือนกันไหม
คิดว่าจะไม่เผ็ดเผ็ดอยู่นะ คิดฮอตเออหมี่เนาะพี่น้อง เพิ่นมักกินได้นี่ กินมื้อนั้นเนาะ เพิ่นติดใจเลยเพิ่นว่า
ยังกินฮอดอยู่บ่นี่
เอาดูก๋วยเตี๋ยว
อื้อหือ
เอ้ยมียังคิดฮอดเสฉวนอยู่บ่นี่น้อ
คิดฮอตก็มาเด้อมีมากินนำกัน
เส้นดำเปื่อยคักเนาะ
เฮ้ยครับ ตักมาไว้นี่ก่อนบ่
ตัว
ตักมาไว้นี่ก่อนเนาะ
โอเค เหมือนน้ำจะแห้งนะ
เดี๋ยวน้ำจะแห้ง น้องน้อยคลิปนี่
<laughs>
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าแช่น้ำก่อนมาต้มแล้วมันสุกไวเนาะ เฮาหากะฮู้ เฮาก็เลยเอาลองมาเฮ็ดเบิ่งแล้วแซ่บบาดนี้ติดใจน้องน้อยบาดนี้
ควันตวด
พี่น้อง แม่เพิ่นก็กินพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้หวานในน้ำซุปนี่เนาะ แล้วก็บ่ได้มันได้พี่น้อง
แม่แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่แซ่บ
บ่ได้มันเด้อพี่น้องบ่คือตัวที่เราซื้อมาแบบว่าตัวซองแดงหั้นใด แม่เพิ่นกินได้ญ้อนว่ามันบ่มัน
อือหือ
นี่เด้อน้องน้อยอันนี้ เหมือนน้ำจะแห้งอีกแล้วนะ คีบเอาน้องน้อยเส้นนี้
เติมน้ำบอกกระเทียว
คีบเอาเส้นอยู่ลุ่มพี่ <laughs> ระวังหม้อคว่ำ
หนาวหนาวพี่น้อง
ตอนเช้าค่ะเนาะเราตื่นตั้งแต่ตี
อืม
4มื้อนะ มื้อไปท่าพนมหนาวแห้งพี่น้อง
อือหือ
กินกบกินเขียดมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง กินเปลี่ยนอาหารบ้าง <laughs> มื้อเว้นนี่ก็แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ถึกใจแม่ขนาดแกงหน่อไม้
พริกมันจะมาเผ็ดแท้
น้องน้อยบ่อยากมันเผ็ด
ขนาดพริกหยวกได้นี่ เผ็ดอะ เอาหน่วยเดียวพอ เพราะว่าเพิ่นมีน้ำจิ้มมาให้เราซื้อน้ำจิ้มมานำพี่น้อง น้ำจิ้มกับเผ็ดแล้วเนาะ
กินใกล้ๆ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
อยากได้กินบ่ซั้นก็บ่ได้กิน วันสำคัญถึงจะได้กิน <laughs> ก็บ่เห็นแม่เลยในกล้องค่ะแม่อยากว่าไปอีกแม่ เพิ่นยันบังกล้องพี่น้องแม่เพิ่น พี่น้องบัดนี้น้องโตเกียวกะสิมาเปิดกล่องของขวัญวันเกิดจากหนุ่มไทยเนาะนี่มาดูกันว่าจะมีอะไร เพิ่นแบบเซอร์ไพรส์เนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้เลย มาเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้
แม่หนาว
แม่หนาวแห้งนะพี่น้อง เอาผ้ามาตุ้มละจ้า
นุ่งเสื้ออีกต้มผ้าอีก <laughs> หนาวแห้ง
พี่น้อง มาดูมาดู อย่าพึ่งนะ เปิดเสร็จก่อน โอ้ อะไรเนี่ย พี่น้องเบิ่งป้าเต็มกล่องเลยแม่ เยอะมาก
มื้ออื่นพอดีว่าฉินใส่บาตร จะไปใส่บาตรคือเห็นขนมว่าฉินใส่บาตรโอ้ยได้บุญ
พอดีเลยพี่น้องทำบุญวันเกิดเลย ป้าพี่น้อง
ให้ได้บุญน้ำโตเกียวเด้อโตเกียวจะไปใส่บาตรมื้อเออฮะ
นี่ เดี๋ยวสิทำบุญวันเกิดเลยเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปใส่บาตรปล่อยปลาแล้วก็เอาขนมนี่แหละไปใส่บาตรเนาะแล้วก็ถวายสังฆทานพี่น้องป้าขนมอันนี้ค่ะพี่น้อง เป็นรสชาไทยบ่ได้เคยเห็นนะนี่มีแต่อยู่ไทยอยู่ลาวยังบ่เคยเห็นนะนี่พี่น้อง ยังไม่มาถึงลาวนะเนี่ยเอาแม่จับเบิ่ง ขนมไปช่างใส่ชาไทยเคยเห็นแต่แบบนี้พี่น้องนี่แม่ เคยเห็นแต่รสตัวนี้นี่ตัวชาไทยออกใหม่เนาะ มี6ชิ้นผู้ใดนี่เอาแม่ มีอะไรอีกเนี่ยน้องน้อยมาซูมเบิ่งเนี่ยเป็นถุงเป็นถุงเลย ว้า เดี๋ยวเขาเจ้าอัน อายเพิ่นเขียนสื่อใส่น้ำเนาะ น้องโตเกียวค่ะจากตัวใดพี่น้องเพิ่นหล่นออกมาตัวนี้
ตัวใดบ่มีก็เป็นตัวนั้น
เห็นแวบๆว่าแม่หวานะ
หรอ เดี๋ยวเปิดตัวน้อยก่อนอุ้ยอะไรเนี่ย เปิดอันนี้ก่อน อ้าวเปิดกระบอกปิ่นซะเนาะบัดนี้พี่น้องเปิดยังไงเนี่ย อู้เป็นกล่องได้ไหม ว้าย เพิ่นเขียนว่าอะไร Happy Birthday น้องโตเกียวว่าซั่น โอ้พี่น้อง อะไรเนี่ย ว้าวพี่น้อง ฟ้า นาฬิกา
สวยมาก
โอ้
แม่งามแท้เนาะ
งามแท้
สวยจริงๆ โอ้งามเลยพี่น้องบ่เคยเห็นแบบตูเป็นหน้าแบบนี้ค่ะนะ
โอ้ย
ปกติเป็นแต่อันนั้น
สเกียวได้โมงแล้วยิ้มแข็งแห้ง
กุชซี่เหรอ อ่านบ่เป็นเด้อพี่น้องอ่านผิดก็ขอโทษขออภัย นนเบิ่งโมงแนวใดเนาะบาทนี่พี่น้อง ฮะ เบิ่งโมงสิเป็นอยู่บ่นี่พี่น้อง เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะ ได้นาฬิกาใหม่ก็ดูไม่เป็นนะพี่น้องเอ้ย
ใส่เลย
โอ้สายนุ่มๆสายนุ่มมากโอ้ยสวยอ่ะ พี่น้องงามเนาะเก๋ขนาดเลย มีเป็นหมอนใส่ให้พร้อม ว่ากล่องเพิ่นกระคักบ่ได้ทิ่มนะนี่พี่น้องเอาไว้ใส่ นาฬิกาเอา ออกแล้วใส่ไม่เป็นโน่ง <laughs> อ้าว เขาจะใส่อะไรแบบนี้ เอออย่างนี้อย่างนี้ น้องโตเกียวก็ตั้งบ้านนอกเนาะพี่น้อง
อืม
ใส่ก็ไม่เป็น เพิ่นมีป้ายมาบอกอีกว่าของอะไรเนาะแต่ว่าเราอ่านบ่เป็นเนาะพี่น้อง เนี่ยกุชซี่เหรอ
บอ
อ่านไม่เป็น เดี๋ยวใส่กล่องไว้ แม่ลุกขึ้นมาเบิ่งแม่ ลุกขึ้นมาดูอันนี้เปิดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มาอันนี้
หนาวแห้งแม่นั่งเบิ่งก็ได้
หนาวแห้งยืนบ่ไหวแม่เพิ่นว่า
หนาว อืม
ตอนนี้ก็ล่มเลยพี่น้องล่มแต่ว่าบ่แห้งปานใดนะ
โอ้
อันนี้ค่ะถุง ไม่รู้ว่าโอ้ ฟ้าพี่น้อง อ่านว่าอะไรนี่โหน่ง ไม่รู้อ่ะ โอ้พี่น้องกางเกง นี่เป็นขาเดฟ โอ้พอดีเลยเนาะพอดีเลยนี่ ขาแบบพอดีขาเลย
บางคน เบิ่งอยู่นำคลิปก็เห็นก็ซื้อก็เป๊ะเลยแหละ
ไซส์อะไรเนี่ย ไซส์เบิ่งอยู่ไสนี่ ป้า 2,290 ผู้ใดแม่
อื
ป้าคือแพงแท้
มแพงเนาะ
ไซส์อะไรของแบรนด์โอ้ เอว29 28 29สำน้องโตเกียวใส่ไซส์ M พี่น้องนี่ ป้าคือแพงแท้เกิดมาบ่เคยใส่ดอกพี่น้องกางเกงแพงขนาดนี้
โตเกียวดีใจแห้งแล้วบ่เคยใส่จักเทื่อ
ป้าพี่น้องกางเกงแพงสิกล้าใส่อยู่บ่ มีเสื้อด้วยแม่เบิ่งเสื้อ เสื้ออันนี้อ่ะมีราคาด้วยป้าพี่น้องนุ่มๆราคามีอยู่ปลายนี้เลย 1,190 บาทป้า
อื ม แต่แพง
พี่น้องมีแต่ตัวแพงๆไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่านไม่เป็นโอ้ย งามเนาะ นุ่มได้ไหมเสื้อแพงมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องมันนุ่มแบบนุ่มม่วนคันเพิ่นสิว่าแล้วก็เนาะนุ่มแบบว่าใส่สบายนะพี่น้องนุ่มอหลีแม่อาจับเบิ่ง
เออ อืมอืมนุ่มคักเนาะ
นุ่มแท้ กางเกงกับสีมันสียีนใส่แบบ
อืม
ขับผิวมากใส่แล้วขาวเอาแม่ใส่ถุงอันนี้
อืม
ยังได้พี่น้องยังไม่หมด อันนี้มีป้ายชื่อบอกไหม โอ้มีอันนี้อีก อันนี้อีกนะ อ๋อ มีเสื้อด้วย ป้าเสื้ออันนี้งามโอ้เพิ่นเขียนชื่อให้ด้วยอันนี้น้องโตเกียวสีนี้เพิ่นว่าพี่น้องงามเนาะแม่เนาะสีนี้
อื มอืม
คักขนาด
เออ ถูกสีเลย
สวยนะ สีพื้นๆนี่ใส่บ่เบื่อเด้อพี่น้อง อันนี้น้องสุกอันนี้พี่น้องของสาวสุกอันนี้โอ้สีชมพู
สีชมพู
โอ้
หูนะว่าสาวสุกมาสีชมพูโอ้สีพื้นสวยนะ
เออเออ
งามนะแม่เอ้ย
สวยสวย
งาม
สวยสวย แล้วก็ยังอีกนะนงน้อยอย่าเพิ่ง <laughs> มีอีกน่าจะเป็นของนงน้อยนี่พี่น้องอันนี้ของนงน้อยจ้า
อือหือ
ถูกสีเลย
สีนี้
สวยมาก
นี่สวยมากนงน้อยวะ ว้าเข้ากับนงน้อยเลยพี่น้องสีนี้ เข้ากับทุกคนเนาะพี่น้องสม แบบว่าสมเพิ่นเป็น FC อหลีได้
เข้ากับกางเกงโตเกียว
ฮะ
กางเกง
โอ้เข้ากับกางเกงเลยนงน้อยวะ นี่ของนงน้อยอันนี้ของสาวสุกนี่ โอ้ของน้องโตเกียวก็งามเด้อพี่น้องน้องโตเกียวเขามักเสื้อผ้าที่มันเป็นโทนสีนี้ได้ สีนี้ มันใส่แล้วรู้สึกว่าสดใส
สีเย็น
สวย
สีเย็นเนาะ
แม่น มาใส่ถุงไว้แม่ยังมีของเจ้าอีกได้แม่ เห็นแวบๆว่ามีอะไรของแม่หวาด้วย เอาแม่ โอ้เพิ่นซื้อโรบินสันได้นี่ค่ะ ถุงของโรบินสันเนาะ ซื้อในห้างโอ้แม่อันนี้เพิ่นเขียนว่า เครื่องครัวแม่หวาพี่น้องป้า
ให้แม่หวาเปิดบ่
แม่หวาจะรู้ไหมว่าอะไรเนี่ย แม่
รู้แล้ว
เบิ่งอะสิเปิดให้เบิ่ง ป้าพี่น้อง แทนแทนแทนอู้ยอันนี้แม่อันนี้คักแท้
อืมอืมอืม
เอามากล่องแบบว่าไข่มดแดงพี่น้องแม่ล้างไข่มดแดง
กล่องหยังก็ได้อันนี้ฮะ เออ
ป้า
แต่แท้นี่
อันนี้ด้วย
แบบล้างกุ้งล้างไข่มดแดงล้าง
แม่จะฮู้ว่าเป็นหยังอันนี้เอ้า
บ่ฮู้จักได้อันนี้เด้อ
แม่บ่เคยใช้ตีไข่เจียวแม่
โอ
เว้ลาสิตีไข่ก่อนสิทอดนี่เฮ็ดขนมก็ได้
เจ้าแล้วนี่ เจ้าแล้วเนี่ย เออ
มีอะไรอีกป้าเอาแม่
โอ้ยไปเลย อันหยัง
ทอง
ป้าทองทองเนาะ
แกะเบิ่งดูแม่เฮาก็บ่เคยใช้บ่เคยเห็นจักเทื่อ ซ้อนทองเห็นแต่ในห้างเนาะ ในห้างที่เพิ่นขายอยู่ท่าพนมน่ะแม่แพงได้ซ้อนทองอันนี้ค่ะ นี่ ป้าแม่เอาเบิ่ง
อื
คักขนาด
มอืม
เดี๋ยวแม่เอาใส่กล่องเพิ่นนี่ ใส่แล้วก็ปิด
อื
แม่เอา
ม
ป้าซ้อนทองแม่ว่าได้ซ้อนทองพี่น้อง
สวย
หนูน้อยชอบมากเลยค่ะพี่น้องสีนี้
ชอบชอบชอบ
แม่อู้ แม่ อันนี้อะไรรู้ไหมที่ลับคมมีด
โอ้
ที่เขาเคยซื้อมามันใส่บ่ได้เนาะพี่น้องอันนี้คือสิแพงอยู่ไดแพงน่าสิใส่ได้ตัวนี้
อืม
หนุ่งน้อย
โอ้
แม่ ป้าพี่น้อง ไม่คิดว่าจะได้อันนี้ แม่จับ
อืม
กระบอกน้ำ
กระบอกน้ำ กระบอกน้ำสำหรับใส่ดื่มป้าจะแม่นน่ารักเนาะพี่น้องปิดตะแพง
โอ้เอาน้ำแข็ง
แม่
แม่
เจ้าใส่น้ำ
ลงนี่
เวลาเจ้าเข้าไปในหมู่บ้านนะเจ้าถือน้ำใส่นี่ไปน้ำอุ่นน้ำอุ่นใส่น้ำ
เอาน้ำแข็งใส่ในน้ำอุ่น
อืม
แข็งใส่
ก็ได้เนาะ
แม่น
แม่น
จะเย็นน้ำยามร้อนก็แม่นน้ำร้อน
ป้าคักขนาด
น้ำหนาวก็แม่นยามร้อน
ใส่น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ
<laughs> ยามร้อนก็แม่นใส่น้ำแข็ง
เออแม่นแล้ว
คักแล้วนี่ค่ะ
ป้าสามสี
เออ
พี่น้องคักอหลี
ให้แม่หวาทั้งสามอันเลย มีอะไร
ยังอีกยังอีก ยังไม่หมด
โอ้ย
อ้าวอู้อันนี้อันหอยหอยเฮือนครัว
ได้
หอยแน่นะเอาน้องน้อยเบิ่ง
อืมให้แม่เบิ่ง
ห้องไว้ไหน
เอาไว้ห้อยเครื่องอะเด้เจ้ามักลอกตอกเลขตะปูใส่ค่ะ
ป้าแม่ มีดอันนี้พี่น้องเบิ่งมีด
เออ
แพงได้มีดสแตนเลสอันนี้พี่น้อง
ด้ามก็ดีเด้บ่คือด้ามยางนะมันหักของเฮา
แม่น
อืม
อันนี้บ่ฮักเลยพี่น้องเบิ่ง
อืม อืม
มีดสแตนเลสนี่เอาแม่คักขนาด ว้า
หึ
เราจะไม่ได้ซื้อตะเกียบอีกต่อไป
โอ้ ย
ตะเกียบเล็กแม่เอาจับเบิ่ง
อืม
ตะเกียบเล็ก
อันนี้ก็คัก
ป้าอันนี้อีกแม่
สองอัน
อันนี้คือถาดที่เราเอาไว้ทำคลิปแล้วก็ใส่อาหารแม่
อืมอืม
ป้าสองอันพวกพี่น้อง
คักเนาะเบาเนาะ
แม่น
เบาคัก
อันนี้อุ้ยอะไรเนี่ย นี่ต้องเหมาะกับวันเขาดาวแล้วเนี่ย
อัน ใช่
วันเขาดาวปีใหม่นี้พี่น้องนี่ ที่เปิดขวดอันนี้โอ้พี่น้อง
อืม
มื้อนี้ถือว่าได้จุใจขนาดเนาะพี่น้องแบบป้าพี่น้อง
สุดยอดเลย มีแต่แนวคัก
เพิ่นเป็น FC ที่ว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาตลอดพี่น้องแล้วก็แบบ
โอ้
เพิ่นฮู้ว่าเราชอบสีอะไรเห็นบ่เพิ่นซื้อเสื้อถูกสีเลยสาวสุกก็สีชมพูน้องน้อยต้องสีแบบผู้ชายผู้ชายหั้นนะ
แม่น
นี่มาแม่เก็บใส่กล่องอันนี้เฮายกเขาเลย
อืม
โอ้โหสวยมากอันนี้อะ
กล่อง
สวยจริง
มันเป็นอย่างแบบเก็บความเย็นเนาะป้าเก็บความเย็นได้เบิดมื้อได้นี่
อืม
มาเก็บใส่นี่บัดนี้พี่น้องยังไม่หมดเท่านี้นะแม่จับมาพี่ขนมใส่กล่องไว้ก่อน ยังไม่หมดเท่านี้นะหนุ่มน้อยมีอะไรที่หนุ่มไทยฝากมาให้อีกพี่น้อง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
โห
วันนี้เหมือน FC มาร่วมงานวันเกิดด้วยเด้อพี่น้อง
อุ๊ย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 
ไพสิมอสและให้เพิ่นเบิ่งเค้ก
ลมแฮงขนาดเลย
ว่ามีอะไรบ้าง ดอกแดกดอกแดกออกก่อนลูกแล้วจังกิน
อือหือ เดี๋ยวนะ อ้าว ให้โตเกียวอธิษฐาน
อันนี้คือเค้กจากหนุ่มไทยเด้อพี่น้องที่เพิ่นซื้อให้เนาะค่ะที่เว้าแล้วก็ซื้อให้ฝากเงินมาแหละพี่น้องแล้วก็ให้เราไปซื้อเนาะซื้อมาแบบซื้อเค้กวันเกิดให้โตเกียวเพิ่นว่าเนาะแล้วก็ของอันนี้เพิ่นก็เป็นคนฝากให้เนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
น้องโตเกียวก็สิอธิษฐานก่อนเนาะพี่น้อง
เป่าก่อน
อ้าว
อ้าววันเกิดปีนี้ก็ครบรอบ24ปีแล้วเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บ่ให้เป็นหวัดเป็นไอ คือที่ผ่านมาแล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เด้อ
แม่น
วันเกิดแล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อโตเกียวเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย มั่นยืนมั่นยืน
เค้กกะป้ามีแต่อันเป็นตาแซ่บเนาะ เค้กส้มเนี่ยเลือกมาให้บ่าวอ้ายสตรอเบอรี่เนี่ยโหน่งน้อยกับโตเกียวนี่
แม่นแล้ว
ของแม่แหละอันนี้เด้อพี่น้องนี่ เค้กโลใบเตยบ่หวานแห้งพี่น้องไว้กินมื้ออื่นด้วยแม่
อืม
กินตอนเช้าเอา นี่ให้แม่อันนี้ก็กินด้วยกันตัวนี้พี่น้องเป็นเค้กโลอะไรฝอยทองตัวนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ PFC หลายๆเด้อพี่น้องที่เพิ่นซื้อเค้กวันเกิดให้เนาะแล้วก็ฝากกล่องของขวัญวันเกิดมาให้แต่ฝั่งไทยเลยเนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็ซาบซึ้งในน้ำใจของหนุ่มไทยหรือว่า FC ไทยหลายๆเด้อพี่น้องน้องโตเกียวก็ ขออวยชัยให้พรเนาะ PFC ขอให้เพิ่นและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ PFC เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ເອົ້າ ບັດນີ້ແມ່ເພິ່ນກໍຊິໃຫ້ພອນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນດີໃຈທີ່ວ່າ FC ซื้อเค้กให้เนาะ
แม่กะ ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อซื้อเค้กให้โตเกียวเฮ็ดวันเกิดให้โตเกียว แล้วก็ให้มีความสุขความเจริญหลายๆปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อเดินทางไปไสพร้อมด้วยครอบครัวตลอดปลอดภัยเด้ออยู่ดีมีแฮงมั่นยืนมั่นยืน
โดยน้องน้อยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่บ่ได้หวานแห้งเป็นใส่มะพร้าวเบิ่งเฮาสิแกะให้
กลางเว้นแม่จังซีม
กลางเว้นแม่จังกินเนาะ
บ่กินกลางคืน
โอเค เดี๋ยวเฮาสิชิม
ส้ม
บ่าวายเพิ่นก็เมื่อยปลูกอ้อยพี่น้องเฮาแบ่งไว้ให้เพิ่นแล้วแหละ จุ่มจีนกับเค้กก็เอามาเพื่อเพิ่นแล้วเพิ่นมักกินเค้กส้ม
ครับผม
พี่น้องน้องโตเกียวกับน้องน้อยน่ะเอาเค้กสตรอเบอรี่
เกิดวันเดียวกันกินก็กินเหมือนกัน
นี่ อร่อยมาก
อืม เริ่มหนาวแล้ว
วันเกิดปีนี้ก็อบอุ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ฉลองวันเกิดอยู่เรือนปีนี้พี่น้องบ่ได้มีอิหยังหลายเนาะ
อืม
ก็กินข้าวกับครอบครัวกินเมนูพิเศษก็จุ่มเสฉวนนี่แหละพี่น้องถือว่าพิเศษได้สำหรับเฮานะ
อืมแม่นแล้ว
เพราะว่าเป็นเมนูที่ว่านานๆกินเทื่อหนึ่งหั้นนะบ่ได้กินบ่อย มันก็แซ่บเนาะพี่น้อง
ยังบ่ทันได้อิ่มเลยพี่น้อง
แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อที่เพิ่นอวยพรวันเกิดให้น้องโตเกียวเนาะพี่น้อง แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนเนาะพี่น้องที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อวยพรวันเกิดให้น้องโตเกียวพี่น้อง พรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศล้ำขอให้เกิดกับพี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะพี่น้องที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องสาวลาวเซโน Family เนาะพี่น้อง
และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ
แม่น
FC ทุกท่านก็ เดินทางไปใส่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านเด้อทั้ง FC หญิง FC ชาย
มื้อนี้น้องโตเกียวก็มีความสุขหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะเฮาก็สิพากันเก็บเครื่องเก็บของเข้าในก่อนพี่น้องบาดนี้
โดย
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำบายดี
สบายดี
สบายด
บ๊ายบา
ี
ย